เช็คเช็ค1 2 3 4โลเช็ค1 2 3 4เช็ค1 2อ่ะน่าจะมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดต TFEX ก่อนเลยนะครับปริมาณการซื้อขายวันนี้นะก็ฝรั่งก็ยังต่างชาติก็ยังคงขายอยู่นะครับก็ยังคง short อยู่นั่นเองนะครับผมไม่ได้ทำกราฟิกให้ดูเนาะประมาณ900กว่าสัญญานะครับก็เราก็รู้แล้วแหละว่าการ new high ขึ้นมารอบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการ new high เพราะฝีมือของต่างชาติ นะเป็นการ new high เพราะ ฝั่งของบ้านเราเองนะครับเป็นกองทุนแล้วก็เป็นรายย่อยนะครับทำให้มันไม่ไปต่อมันไปได้ไม่ไกลนะฮะหลังจากนั้นก็ราคาก็หลุด low ใน time frame day ที่827ก็เป็นสัญญาณของขาลงครับการเด้งขึ้นรอบหน้ามองเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะครับสำหรับตัว TFEX ผมยังอยู่ซีรีส์ U นะครับตอนนี้แต่ว่า จุดเด้งในจุดถัดไปนะก็อาจจะเป็นโซนประมาณ812นะครับ810แล้วก็โซนประมาณ795นะครับเพราะว่ามันมี low ดักอยู่นะครับเป็น low ของ time frame day นี่แหละเป็น low ที่เป็นคลื่นใหญ่กว่านะครับตรงนี้เป็นแค่คลื่นย่อยนะฮะ ถ้าลงมาโซนนี้อาจจะมีเด้งกลับขึ้นได้บ้าง แต่การเด้งขึ้นจะเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะเพราะว่าคลื่นย่อยมันจบเทรนไปแล้วเว้นแต่ว่าคลื่นย่อยมันจะกลับตัวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับถึงจะกลับมาเป็นฝั่ง long ได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะ time frame เล็กอย่าง1ชั่วโมงก็เช่นเดียวกันนะครับอย่างที่ให้ stop loss ไปเนาะในรอบก่อนนี้ก็เป็น836 837นะครับเขาก็ขึ้นมาสูงสุดนะขึ้นมาที่โซนประมาณวันที่23นะครับโซนเช้าเลย830ก็ใกล้ stop loss ประมาณ 6-7 จุดนะครับตรงนี้ ถ้าใคร short ทันก็จะได้กินชุดนี้ไปแล้วก็ชุดนี้ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากนี้ถ้าเด้งขึ้นมารอบหน้า stop loss ของตัว U25 จะอยู่ที่โซนประมาณ831นะครับถ้าเด้งขึ้นมาไม่ผ่านแนวนี้จะเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อเช่นเคยครับเพราะฉะนั้นฝั่ง S ยังคงเป็นฝั่งที่ได้เปรียบอยู่นะครับ ทีนี้ไปดู ทองคำกันบ้างทองคำมีการพักตัวเล็กน้อย Day ยังคงเป็นขาขึ้นครับถ้าพักตัวลงมาลึกนะสักประมาณ 3,730 เนี่ยก็มองว่าเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับ ตราบใดที่ยังไม่หลุด 3,628 มีโอกาสที่จะลงเพื่อขึ้นใน time frame day ครับส่วน time frame 1 ชั่วโมง ภาพไม่ชัดนะต้องบอกว่าไม่ชัดเลย15 นาทีพอไหวนะครับ ตรงนี้หลุดกรอบลงมาการเด้งขึ้นส่วนใหญ่มักจะเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังทำ A shape แล้วด้วยมีโอกาสที่จะลงนะครับรอบนี้ แต่ก็มีคำกล่าวของพาเวลในช่วง5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งนะครับตรงนี้ก็อาจจะผ่านไปเลยไม่ต้องเล่น <laughs> เพราะว่าสถานการณ์ไม่แน่นอนครับมีโอกาสที่เขาจะลงสั้นๆและกลับตัวได้นะครับถ้าพาเวลออกมาเนาะ มีโอกาสได้ทั้งขึ้นทั้งลงเลยหลังจากที่พาเวลกล่าวนะครับก็ต้องรอดูกันครับว่าจะกล่าวไปในทางไหน ส่วนตัวผมมองว่าไอ้ชุดนี้ยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอยากเล่นก็ตรงนี้เน้นเป็นฝั่ง sell ได้นะ stop loss จะอยู่ที่โซนประมาณ 3,782 ถึง 3,783 นะครับ เพราะว่าตรงนี้ทำ A shape แล้ว เหลืออีกประมาณ 9 นาทีจบแท่ง ถ้าจบแบบนี้นะครับ ก็สรุปเป็น A shape ครับ มีโอกาสที่จะลงต่อมาที่โซน 3,768 ครับ แต่ในทางกลับกันถ้าลงไม่ไหวนะฮะ อาจจะลงมาแค่ครึ่งเดียวครับ จะเป็นการกลับตัวเลยนะ ถ้าลงแค่ครึ่งเดียวแล้ววกกลับไป new high นะฮะถ้าเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่ากลับตัวครับ ต้องรอดูกันครับว่าจะออกมาในท่าไหนนะครับ หลังจากที่พาเวลแถลงออกไป ทีนี้ไปดูทางฝั่งของหุ้นกันบ้าง สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆสมาชิกมีคำถามถามได้เลยนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมวิเคราะห์หุ้นจบตอบคำถามย้อนหลังจบนะเดี๋ยวมาตอบคำถามในไลฟ์สดกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นตัวแรกกันเลยที่ตัว PTL นะครับ หุ้นเก่าจะเป็นโซนข้างล่างเนาะตอนนี้ผมทำผิดนะฮะ หุ้นเก่าจะเป็นโซนล่าง เดี๋ยวพาดู PTL ก่อนเลย PTL ให้ เล่นใน60 นาทีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น 60 นาทีนะ ราคาเขาก็ New High ผ่าน 13.7 ขึ้นไม่ได้นะครับ นั่นแหละจังหวะในการเล่นแบบ Day Trade นะครับ ก็ทุนน่าจะอยู่ 13.7 ถึง 13.8 ครับ ราคาวิ่งไปสูงสุด 14.5 และหลังจากนั้นก็ทิ้งตัวกลับลงมาครับ Day Trade เราจะจบแค่นี้นะครับ New High Follow แล้วก็ ราคาขึ้น Take Profit นะครับ Day Trade เราจบแค่นี้ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่น ถ้าราคาไม่เลือกพักสั้นและ New High ต่อเราก็จะไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ย่อลงมาแล้ว มีโอกาสที่จะพักตัวลึกนะครับสำหรับ PTL ต่อไปคือสีชาครับ สีชายังไม่ไปนะครับ ก็เป็นแท่งแดงปิดกลับลงมาครับ ผมมองว่ายังไม่หลุด low ที่โซนประมาณ 9 บาท ก็มีโอกาสจะพลิกกลับขึ้นไปต่อได้ครับ CWT ก็วิ่งเหมือนกันนะครับ วิ่งไปได้ไกลพอสมควรเลย ประมาณ 1.42 เดี๋ยวผมอธิบายจังหวะการเล่นให้ฟังนะครับ Time Frame 60 นาที เปิด gap นะเปิด gap เวลาเราจะตั้ง stop ให้ตั้ง stop loss ที่ gap ล่างนะครับ ที่โซนประมาณ 1.17 นะครับ1.18 ขออภัยนะตรงนี้ 1.18 นะครับ ถ้าเปิด gap ไปเรา follow ตั้งแต่เปิด gap ATO อ่ะแล้วก็จะได้ทุนตรงนี้เลย แล้วก็วาง stop loss ข้างล่าง ถ้าราคาลงมาไม่ปิด gap นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะครับ นี่คือวิธีการเล่นแบบ เปิด gap นะครับ นี่คือวิธีการเล่นแบบ basic เลยนะใครที่ยังไม่ได้เรียนเรื่องนี้นะครับ ก็ศึกษาไว้นะฮะราคาเปิด1บาท22 วิ่งไปสูงสุดบาท 42 ครับ 20 ช่องเลยนะครับ นี่คือการเก็งกำไรระยะสั้น คือถ้ามันเปิดในกรอบเดิมเราก็ยัง follow ได้เนี่ยรอทะลุนะครับ แต่ว่าถ้ามันเปิด gap ข้ามไปแน่นอนว่ายังไงเราก็ต้องตามอยู่ดี ส่วนใครที่ไม่ชอบเล่นแบบเปิด gap นะครับ ก็ไปรอดูการยืนของ 5 นาทีซะก่อน ถ้าเขายืนได้ก็ค่อย follow นะครับ ใน 5 นาทีก็มันจะมีเปิด gap เนาะแท่งแรกนะครับ ราคาก็พักตัวโซนนี้ พักตัวที่โซนประมาณบาท 28 ตรงนี้นะครับ พักตัวและขึ้นมา new high เปิด gap ข้ามต้าน พักตัวและวนกลับขึ้นมา new high ต้านอยู่ที่ 1.28 ทุนเราต้องอยู่ประมาณ 28ถึง29 นะครับ เวลาเล่น day trade นะ e-book day trade เราเขียนบอกไว้ชัดเจนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้อ่านหรือว่ายังไม่มีก็สั่งซื้อได้ที่ Line @MoneyHero นะครับ e-book day trade พิมพ์เข้าไปเลยนะสนใจ e-book เล่มนี้นะครับ นี่คือจังหวะการเล่นแบบ day trade ถ้าเรา follow ตอน new high ก็แน่นอนครับ ชุดนี้ขึ้นไปก็ take profit นะครับ จบแล้วสำหรับ CWT ทีนี้หลังจากนั้นก็ราคาเขาก็ทิ้งครับ เขาเลือกที่จะพักตัวออกข้างแล้วก็ทิ้งลง แบบนี้คือจบรอบเล่นสั้น ต้องรอรอบถัดไปครับสำหรับตัว CWT ถัดไปคือพีรพัฒน์นะครับ ตัวนี้ยังไม่สตาร์ทยังไม่วิ่งนะครับ ตัวสุดท้ายของเมื่อวานคือ TLI ครับ ยังไม่วิ่งเช่นเดียวกันครับ ทีนี้มาดูตัวใหม่กันบ้างครับ เริ่มกันที่ HANA ครับ HANA ตอนนี้พักตัวเนาะ พักตัวในขาขึ้นหลังจากที่ new high มาได้ ย่อตัวทำเขียวเปิดโดดครับ แบบนี้มีโอกาสที่จะกลับไปแนวต้าน 26.75 ครับ stop loss ระยะสั้นตามแท่งกลับตัวอยู่ที่ 24.60 ครับ ถัดไปคือเดลต้าสามารถ new high ออกไปได้แล้ว ชุดนี้ขึ้นพักทะลุ ถ้าย่อมองเป็นโอกาส stop loss จะอยู่ที่ 159.5 ถ้าย่อไม่หลุดมีโอกาสไปต่อที่แนวต้านถัดไปคือ 173.5 ครับ ตัวถัดไปจะเป็นหุ้นในกรอบแล้วนะ เพราะว่าตลาดเป็นขาลงนะฮะ หลายๆคนน่าจะรู้ดีแล้วตอนนี้ หุ้นในกรอบถ้าตลาดวิ่งลงต่อแล้วหุ้นในกรอบพวกนี้มันไม่หลุด low กรอบล่างนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปได้ ตัวแรกจะเป็น BDMS นะครับ ตัวนี้ถ้าไม่หลุดกรอบล่าง มีโอกาสวกกลับขึ้นไป แต่ถ้าหลุดจบรอบให้ cut loss นะครับ stop loss 19.8 แนวต้านด้านบน 23 บาทครับ ตัวต่อไป SCC ครับ ตัวนี้เป็นลักษณะของ Sideway up ดูนะ ชุดนี้ New High แล้วก็ Overlap High ลงมา ปกติถ้า New High แล้วย่อไม่ Overlap High มีโอกาสที่จะกลับเป็น New High ต่อได้อีก แต่ถ้า New High แล้ว Overlap High แปลว่าการขึ้นหรือว่าแรงซื้อเริ่มอ่อนกำลังแล้ว เริ่มไม่มีแรงแล้วนั่นเองครับ แต่ว่าเทรนด์ยังคงอยู่ในขาขึ้น SCC ย่อมารอบนี้ถ้าไม่หลุด 212 มีโอกาสกลับขึ้นไปต่อครับ แต่ถ้าย่อลงมาแล้วหลุดก็คือจบรอบขาขึ้นนั่นเองนะฮะตัวสุดท้ายคือ WAUP ครับ WAUP ก็เป็นขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ยังอยู่ในขาขึ้น stop loss ล่าสุดอยู่ที่ 4.06 แนวต้านอยู่ที่ 4.6 ปัจจุบันปิด 4.3 นะครับ ถ้าย่อลงมารอบหน้ายังมองย่อขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เคยอัปเดตไปแล้วแหละ ถ้าไม่ปิด gap มีโอกาสจะขึ้นไวนะครับ แต่ก็พักตัว 6 วันเลยกว่าจะขึ้นนะแต่ก็ถือว่าดีครับ เพราะว่ายังรักษาเทรนขาขึ้นได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็รอย่อแล้วก็ follow ในรอบหน้านะ ทีนี้เดี๋ยวไปตอบคำถามกันบ้างครับคำถามย้อนหลังก่อนนะใน YouTube เมื่อวานนี้ตรงนี้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะครับ ทั้งคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ถามคำถามนะครับ มาดูคำถามแรกกันเลย WARRIX ได้ถึงไหน จะไปถึงไหน วอริกเนี่ยเพิ่งกลับตัวชัดเจน volume ก็มีอยู่นะครับน่าจะขึ้นต่อได้อีกแนวต้านถัดไป 2.8 นะครับ stop loss จะอยู่ที่ 2.18 Pro N แนวโน้มมีโอกาสขึ้นครับ Pro N แนวโน้มตอนนี้ลำบากแล้วครับเพราะว่าเนี่ยชุด new high แล้วก็ตบกลับพอตบกลับเสร็จเด้งแล้วหลุด low นะครับนี่คือเรียกว่าเสียทรงการเด้งขึ้นก็เลยมีโอกาสเด้งขึ้นเพื่อลงต่อครับ อาจจะเป็น ช่วง sideway down ของเขาแล้วสำหรับ Pro N ขอดูเซเป้กับ BTG เซเป้เป็นหุ้นในกรอบ แนวต้าน 41.75 นะครับส่วน stop loss 27.5 นี่คือกรอบใหญ่ของเขาถ้าไม่หลุด 27.5 ก็มีโอกาสที่จะวิ่งกลับขึ้นมาข้างบนนะครับ ส่วน BTG ก็น่าจะเป็นหุ้นในกรอบเหมือนกันอ่ะใช่นะ BTG จะมีโลอยู่ 17 บาทถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปด้านบนนะครับแต่ถ้าหลุดก็คือจบรอบนั่นเอง แนวรับแนวต้านดูโฮม ดูโฮมตอนนี้ติดต้าน2รอบแล้วก็คือ 4.50 บาทเนาะโซนนี้ชนแล้วไม่ผ่าน2รอบแล้วนะครับส่วนแนวรับจะอยู่ 3.48 ครับ ถ้าหลุดก็จบรอบขาขึ้นถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสจะวนกลับขึ้นไปใหม่ครับ มากุโระแนวโน้มตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นขาขึ้นนะแต่จังหวะในการเล่น ยังไม่มีนะฮะ ตอนนี้เขาเป็นการพักโซนบนแล้วก็แบบ overlap high ไปเคลียร์บนอีกนะตรงนี้โซนนี้ถ้าระยะสั้น ไม่หลุด 22.8 มีโอกาสไปต่อนะครับที่แนวต้าน 25 บาทแต่ถ้าหลุด 22.8 อาจจะเจอย่อลึก ย่อไปหา low ถัดไปคือ 20.9 ครับ JMT JMart ขอแนวโน้ม JMT ตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับคลื่นย่อยเป็นซิกแซกลงมาแล้ว คลื่นย่อยเป็นขาลงแล้วครับสำหรับ JMT ส่วน JMart คลื่นย่อยก็เป็นขาลงเช่นเดียวกันครับถ้ารอได้นะรอคลื่นย่อยกลับตัวนะครับค่อยวางแผนการเล่นก็ได้แต่ว่าคลื่นย่อยต้องกลับตัวก่อนที่จะหลุดโลที่8บาท5สตางค์นะครับ ถ้าหลุดหมดนี่ก็จบเลย ใน TFEX ค่อมรอบคืออะไรและเกิดจากอะไรรบกวนชี้แนะด้วย ค่อมรอบเหรอผมไม่เข้าใจคำศัพท์นี้นะฮะค่อมรอบไม่รู้เอามาจากไหน ผมไม่เคยพูด ถ้า อธิบายให้ชัดเจนกว่านี้นะผมน่าจะตอบได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆต้องขออภัยด้วยนะฮะ ผมไม่เข้าใจ <laughs> คำว่าค่อมรอบคืออะไร ACE ขอแนวรับแนวต้าน โอ้อันนี้เป็นหุ้นในกรอบเหมือนกันนะครับแนวต้านบาท38แนวรับบาท23ครับ PR9 แนวโน้ม แนวโน้มเป็นยังไงขอดูหน่อยนะ PRNI น่าจะอยู่ในช่วง sideway ครับ new high เสร็จตบกลับนะครับถ้าตบกลับก็มีโอกาสย่อลึกถ้าไม่หลุด 21.9 ก็มีโอกาสกลับขึ้นมาใหม่ครับแต่ถ้าทะลุโซน 24 บาทไปได้เนี่ยก็น่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะฮะ น่าจะกลับยากอยู่หรอกช่วงนี้ VSOL ทุน 0.41 ถือต่อหรือคัดดี ถือต่อหรือคัดดีเลยฮะ ลุ้นได้ครับถ้าหลุด 40 ก็น่าจะคัดครับเพราะจริงๆมันขึ้นไป 47 แล้ว ถ้าเรา follow ตามการ day trade เนาะถ้า follow ตอนทะลุ 43 ก็น่าจะต้องปิดกำไรไปแล้วแต่ถ้ามันย่อมาแล้วเรามาเข้าตรงนี้ก็ลำบากเลยนะฮะก็ต้องลุ้นไม่ให้หลุด 40 ครับ แนวโน้ม HANA TFGI รับต้านโอ้โหหลายตัวเลย HANA อันนี้พูดไปแล้วนี่ใช่ไหม TFG ตอนนี้แนวโน้มไม่ค่อยดีครับขึ้นย่อยจบรอบไปแล้วขึ้นพักทะลุนี่คือกลับตัวเนาะแต่นี่เป็นหลุดโลเรียบร้อยครับมีโอกาสเด้งแล้วลงต่อนะครับในขึ้นย่อย AAI แนวโน้มยังคงดีอยู่ครับ ยังเป็นขาขึ้น stop loss 4.82 นะถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็มีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปโซน5บาทครับแต่ถ้าหลุดก็คือจบรอบขาขึ้นนั่นเอง เซเป้พูดไปแล้วนะ เราสอบถามอิชิจะ run trend ไปต่อได้ไหม SL 12.4 SL 12.4 เอาโซนนี้เลยนะคือจริงๆก็ run ได้หลุดตรงนี้ผมก็ยังมองว่าน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นมาได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่คลื่นย่อยคลื่นหลักอยู่นี่ เนี่ยโลขึ้นหลักอยู่นี่เลย 11.3 นะครับ โอ้อยู่ไกลมาก แต่แนะนำว่า ทำตามแผนเถอะถ้าหลุดก็อาจจะคัดนะครับหลุด 12.4 ก็อาจจะคัดไปเลย แล้วถ้าอยากเล่นใหม่ก็มารอรับแถวนี้ฮะแล้วก็วาง SL 11.3 นะครับ เล่นเป็นรอบๆเอาก็ได้ KTB คลื่นตอนนี้คลื่นดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสวยเลยเทรนด์อยู่ในขาขึ้นอยู่แต่คลื่นย่อยไม่น่ารอดนะครับถ้าเล่นตามคลื่นใหญ่เนี่ยก็วาง stop loss 23.8 ครับถ้าลงมาไม่หลุดก็มีโอกาสจะวกกลับขึ้นไปตามคลื่นใหญ่นะครับ แนวโน้ม LH ตอนนี้ถ้าหลุดโซนประมาณ 4.20 ถึง 4.22 ก็จะเสียทรงขาขึ้นนะครับแนวโน้มก็จะเปลี่ยนทันที แต่ถ้าไม่หลุดมีโอกาสจะกลับไป 4.5 ได้ครับ YGG อ่ะวันนี้เทนี่ใช่ไหม อ๋อคนละตัว <laughs> อ่ะ YGG แนวโน้มตอนนี้ยังคงดีอยู่นะครับ ขึ้นพักทะลุพักทะลุมาได้นะครับ3รอบละการย่อรอบนี้ ถ้าไม่ทำโลใหม่ไม่ต่ำกว่า 0.47 ก็มีโอกาสจะวกกลับขึ้นไปแนวต้าน 0.60 ได้ครับ E V 1 V F V N กับ Pop Mart โอเค ตัวนี้เนาะใช่ไหมอันเดียวกันไหมซ้ำโอเคอันเดียวกันนะครับ เทรนด์ ตัวนี้ก็คือเสียทรงไปแล้ว นี่คือรอบที่เขาเสียทรงนะครับ ขึ้นมา false break ตบหลุด low เด้งขึ้นมีโอกาสลงต่อแต่การลงต่อรอบนี้เนี่ย ถ้าไม่หลุด37บาทมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาเป็นการกลับตัวได้แต่ถ้าหลุด37บาทก็จะเข้าสู่แนวโน้มขาลงเต็มตัว ส่วน Pop Mart 80โอ้โหพักลึกเลยนะครับหลังจาก new high ไป Pop Mart ภาพใหญ่ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ stop loss จะอยู่ประมาณ 9.7 ตรงนี้ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสจะวกกลับขึ้นไป 14.4 ครับแต่ถ้าหลุดก็คือจะเปลี่ยนเทรนด์เลย KTB ไปแล้วกัฟตัวนี้รับได้ไหม KTB ก็บอกจุดเล่นไปแล้วเนาะส่วนกัฟเนี่ย รับได้ไหมดูกรอบนะ กรอบล่างเขาอยู่ 37.75 นะครับกรอบบน 49 บาทหลุดตรงนี้จะรับจริงๆเหรอนะ ถามว่ารับได้ไหมใช่ไหม ถ้าดูจากกรอบผมคาดว่าน่าจะรู้แล้วว่าควรจะรับตรงไหนนะครับ นี่คือกรอบของเขากรอบบนกรอบล่างตอนนี้มันอยู่กลางกรอบเลย ราคานี้ แนวโน้มชโยตอนนี้เสียทรงนะครับเสียทรงแล้วแนวโน้มเข้าสู่ขาลงครับ S&P เล่นได้ไหมทุน 1.46 เล่นได้ไหม 1.46 จริงๆถ้าถามว่าเล่นได้ไหมจะต้องยังไม่มีของนะครับแต่ว่านี่มีของไปแล้วแล้วค่อยมาถามเล่นได้ไหม จังหวะในการเล่น 1.46 เนี่ยก็ถือว่ารับได้ไม่ค่อยดีเพราะว่ารับในจังหวะที่เขาเสียทรงไปแล้ว ตรงนี้คือขาขึ้นเนาะขึ้นพักทะลุพักทะลุพัก V shape นะครับ แล้วก็หลุดโล คัด ควรจะคัดไปแล้วตั้งแต่ 1.50 แต่เรามารับ 1.46 จังหวะถัดไปก็คือไปรับในจังหวะที่ควรจะคัดลอสนะครับแล้วหลังจากนั้นราคาก็เลยลงต่อ พอลงต่อจริงๆไม่ควรเล่นต่อแล้วด้วยซ้ำ 1.39 ก็เป็นอีกโลนึงที่น่าจะเด้งได้นะถ้าเด้งไม่ได้หลุดก็ลงไปอีกครับต้องตัดสินใจแล้วครับว่า จะยังถืออยู่หรือจะคัดถ้าเล่นเก็งกำไรนะ C-Face กับ DT Sen C-Fresh C-Fresh ดูดีอยู่ครับ stop loss ประมาณ1บาท1สตางค์นะครับ ส่วน DT Sen ก็ใช้ได้ครับ ถ้าตลาดลงหุ้นกลุ่มเล็กๆก็จะมานะครับถ้าจับทันก็น่าจะมีโอกาสทำกำไรได้ ตัวนี้ stop loss ผมให้ 0.95 นะครับแนวต้านก็จริงๆชน เอาแนวต้านเดิมก็ได้1บาท6สตางค์นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวไป ดู คำถามในไลฟ์สดกันบ้าง สวัสดีทุกคนนะครับที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ ในนี้ก็จริงๆในไลฟ์สดตอนนี้จะมีแค่สมาชิกนะครับ ผมไลฟ์แค่สมาชิกแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยหลังจากจบไลฟ์สดตรงนี้ก็จะปล่อยเป็นสาธารณะนะฮะ เอ๊ะเน็ตหลุดหรือเปล่าวะ ทำไมมันไม่ real time โอเค real time แล้วนะครับโอเค ขอแนวโน้ม AU ทุน 6.3 ยังรอได้ไหม AU 6.3 รอได้ครับถ้าหลุด 5.95 ถึงเพ่นนะครับถ้าไม่หลุดก็ยังรอได้ แต่คิดว่าไม่น่ารอดนะเพราะดูจากบรรยากาศตลาดแล้วไม่น่าจะไหวครับ TWPC อ๋อนี่เล่นเก็งกำไรตอนนี้ Bid Offer ไม่ค่อยเยอะเวลาเล่นอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ จังหวะในการเล่นรอบถัดไปก็คือรอผ่าน 2.52 ครับถึงจะน่าเล่นนะถ้ายังไม่ผ่านก็ยังไม่น่าเล่น ส่วนจังหวะจะรับเนี่ยอาจจะต้องรอลงมาเยอะๆหน่อย stop loss จะอยู่ประมาณ 2.20 บาทเลย ส่วนตัวอีกตัวหนึ่งคือ ACC ACC นี่ดูดีครับดูดีเพราะว่ามี engulfing กลับหัวขึ้นไปนะครับแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับแนวต้าน 0.50 stop loss อยู่โซนประมาณ 0.42 ครับ PCC ย่อแบบไหนถึงควรรับ ย่อแบบไหนถึงควรรับเหรอฮะ ถ้าเป็นหุ้นเก็งกำไร แล้ว bid offer น้อย ย่อแบบไหนก็ไม่ควรรับครับถ้าเป็นมุมมองผมนะ เพราะว่า bid offer มันน้อยเกินไปเวลารับเนี่ยก็อาจจะหลุดได้ อันนี้จะเป็นมุมมองผมนะฮะ ถ้าจะเล่นหุ้นที่ bid offer น้อยๆแล้วต้องการเล่นเพื่อเก็งกำไรเนี่ยก็ควรจะรอทะลุแนวต้านแล้วค่อย follow ทะลุ3.2 บาทค่อย follow นะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีต้านตรงนี้ 2.7 ทะลุแล้วค่อย follow รอบถัดไปทะลุ3.2 บาทก็ค่อย follow เหมือนกัน ครับนี่คือวิธีการเล่นหุ้นที่ bid offer น้อย แล้วก็เล่นหุ้นที่เป็นสไตล์การแบบปั่นขึ้นมาแล้วก็จบรอบนี่แหละนะครับ ถ้าไปเล่นแบบหุ้นทั่วไปก็อาจจะไม่รอดครับแต่ถ้า ดูพื้นฐานดีนะน่าลงทุน ก็ไม่ควรมาเล่นตอนที่มันขึ้นครับควรจะเล่นหรือว่ารับตอนที่มันกำลังวิ่งลงลงเงี้ยเด้งลงเงี้ยค่อยรับลงมาเงี้ยค่อยรับนะฮะค่อยหาจุดรับเอาตอนมันลง นะครับ BOL ชนต้านไม่ผ่านอีกต้องถอยแล้วใช่ไหม BOL 3รอบแล้วนะชนต้านถ้าไม่ผ่านอีกก็สมควรครับ <laughs> สมควรถอย คือทำไมเขาไม่ไปสักทีใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่เราสงสัยนะครับเขาควรจะทะลุได้แล้ว KCE ย่อลงมาเพื่อพักตัวหรือเปล่า KCE ย่อลงมาเพื่อพักตัวไหมคือภาพรวมตอนนี้ KCE มันเข้าสู่ช่วงไซด์เวย์เนาะโลหลักๆจะอยู่ประมาณ 23.30 บาทครับ เนี่ยเป็นไซด์เวย์ครับ ถ้าไม่หลุด 23.30 บาทมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปครับแต่ถ้าหลุดก็คือจบรอบแล้วนะครับ นี่คือภาพใหญ่ๆเลยนะแต่ถ้าดูแค่ขึ้นย่อยก็คือเสียทรงไปแล้วฮะ TPS แท่งแห้งๆวันนี้อาจารย์มองว่า มันจะพอสามารถวกกลับไปแนวต้านหรือหลุด 3.26 ครับ TPS เป็นหุ้นที่ bid offer น้อยเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องติดตามรายวันเลย การทิ้งไส้แบบนี้ถ้าตามสถิติของเทคนิคเนี่ยวันถัดไปมักจะขึ้นต่อได้ นี่คือตามสถิตินะครับ เพราะว่ามันมีแรงซื้อกลับเข้ามานั่นเองนะฮะ ก็ลุ้นทะลุ3.44 บาทได้นะถ้าตามสถิตินะ BH ควรถือต่อไหมทุน 182 stop loss 178 หรือ 174 BH ควรถือต่อไหม ตัวนี้ sideway ครับ stop loss จะอยู่ 173นะนี่คือ stop loss หลักๆของเขานะครับ แล้วก็แนวต้านที่เขากำลัง sideway อยู่นี่ก็อยู่ที่ประมาณ 191 เวลาหุ้นที่มันขึ้นมาแรงๆแล้วเริ่มพักตัวเนี่ย การพักตัวมันจะมีอยู่หลายรูปแบบเนาะรูปแบบที่เราเห็นบ่อยๆแล้วกัน ก็คือลงมาแตะ low แล้วเด้งกลับ หรือ ลงมามี price action กลับตัวนะครับ ไปที่ high ใหม่แล้วก็พักตัว ก็จะเป็นการ pattern ที่เป็นการยก low ไปทำ triangle ไปนะครับ นี่คือในช่วงพักตัวที่อาจจะเกิดขึ้น อยู่ที่เราว่าจะถือต่อดีไหม จะกล้าถือไหม กับบรรยากาศตลาดตอนนี้ที่เขาเสียทรงไปแล้วในคลื่นย่อย ตลาดเสียทรงราคา ก็มีโอกาสลงไปด้วยนะครับ ราคาหุ้นทุกๆตัวแหละ หลายๆตัวก็มีโอกาสลงไปด้วย เช่นเดียวกัน อยู่ที่เราจะตัดสินใจครับว่าเราจะถือต่อดีไหม ถ้ารับกับผลการขาดทุนได้คืออยากจะลุ้นไม่หลุด 173นะ มีโอกาสเด้งขึ้น ถ้าอยากจะลุ้นตรงนั้นก็ถือต่อได้ครับ แต่ถ้าไม่อยากลุ้นก็ควรจะเผ่นเลยนะฮะ ไม่ว่ามันจะขึ้นต่อหรือว่ามันจะพักตัวก็ตาม เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้คือ BH Sideway แล้ว และ Sideway เป็นช่วงที่แบบคาดการณ์ได้ค่อนข้างยากครับ iLink ขอรับต้าน iLink กับ SCGD iLink นะครับ โอ้โห รับต้าน รับ 4.76 ครับ ต้าน 5 บาทนะครับ SCGD โอ้ยืนแบบเหมือนจะวิ่งเนาะเนี่ย New High ไม่ได้สรุป New Low แทนแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นภาพระยะสั้นของ SCGD คือเสียทรงแล้วนะครับ ถัดไปก็มีรับอยู่ที่โซนประมาณ 4.55 แล้วก็ 4.40 นะครับ 4.56 เนาะกับ 4.40 โซนนี้นะครับ นั่นคือแนวรับที่ไม่ควรหลุดครับ ถ้าหลุดทั้ง2โซนก็คือจบรอบขาขึ้นไปเลยนะแต่ถ้าไม่หลุดมีโอกาสวกกลับขึ้นมาได้ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคำถามที่สมาชิกถามกันเข้ามาครับ ช่วงนี้ตลาดก็ กลับตัวลงอะเนาะหุ้นที่เราควรจะโฟกัสก็ควรจะเป็นหุ้นในกรอบนะครับหรือไม่ก็หาหุ้นที่แบบเราอยากได้มานานแล้วนะไป จับจังหวะลงทุนซะ ถ้าอยากได้มานานแล้วนะ ส่วนใครที่แบบชอบเก็งกำไรอย่างเดียวก็ไปดูหุ้นประเภท หุ้นที่เป็นหลักสตางค์หรือว่า หุ้นประมาณบาทนิดๆนะครับเขาก็จะเริ่มเก็งกำไรเขาก็จะเริ่มลากกันขึ้นมาก็เป็น อีกกลุ่มนึงแหละที่พอจะให้เราเก็งกำไรได้ในช่วงตลาดที่เป็นขาลงนะแล้วก็เป็นพวก TFEX Single Stock Future หรือทองคำนั่นเองครับส่วนใครที่สนใจในการเทรดทองคำการลงทุนทองคำนะก็สามารถ ติดต่อได้ที่ Line @MoneyHero ได้นะครับตรงนี้นะครับเปิดพอร์ตเทรดทองครับกับ HFM นะฮะ นี่เป็นลิงก์การเปิดพอร์ตนะถ้าเปิดพอร์ตเสร็จทัก Line @MoneyHero เราจะมีเงื่อนไขในการเข้ากลุ่มให้ด้วยในกลุ่มแล้วก็จะมีการอัปเดตแผน นะว่าจังหวะนี้ เราควรทำอะไรฝั่งไหนได้เปรียบนะครับอัปเดตแผนอัปเดตกราฟให้ตลอดทั้งวันนะฮะถ้ามีจังหวะสวยๆนะเราก็จะวิเคราะห์กราฟให้แล้วก็ แคปจอส่งแผนไปให้นะครับใครที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้เข้ามาดูก็สามารถเข้ามาได้นะจะมีเงื่อนไขนะครับนอกจากเปิดพอร์ตแล้วก็มีเงื่อนไขอีกอื่นๆอีกด้วยต้อง ทักไปที่ Line @MoneyHero นะครับใครสนใจที่อยากจะมาเทรดทองช่วงนี้ก็เข้ามาแจมกับเราได้นะครับ โอเคป่ะวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะก็จะปิดไลฟ์แล้วนะครับ ช่วงนี้มีหลายตัว ตั้งทรงมาดีจู่ๆเทแรงหลุดไปเลยอ๋อใช่ครับพี่อ้อยครับตลาดมันไม่ดีคนก็เลยหนีนะฮะ <laughs> ถ้าตลาดดีเนาะมันก็ขึ้นต่อเนื่องนะครับก็ ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าตลาดจะดีหรือไม่ดี ช่วงที่ราคาลงมาใกล้ๆแนวรับ ถัดไปนะครับ สังเกตว่าพักโซนบนถ้านานต้องระวังถูกต้องครับ ถ้าจะไปเนี่ยปกติเขาเก็งกำไรสั้นๆเงินมันร้อนเนาะถ้าจะไปไม่ควรพักนานนะครับ ถ้ากระตุกขึ้นมาแล้วเนี่ยพักโซนบนเนี่ยไม่ควรพักนานเลยต้องไปต่อสัก 2-3 วันต้องไปแล้ว ถ้าพักนานกว่านั้นก็อาจจะต้องแบบทยอยออกแล้วนะครับแปลว่าเขาอาจจะเลิกเล่นไปแล้วก็ได้นะฮะ โอเค อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมมาจนจบใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเพื่อนๆที่อยากจะรับสิทธิพิเศษมากมายจากทาง Money Hero ผ่าน YouTube ก็สามารถสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับเพียงเดือนละ300 บาทนะครับเป็นราคาเริ่มต้นนะใครสนใจสมัครตรงนี้ได้เลยครับรับสิทธิพิเศษและก็เป็นการ support พวกเรา Money Hero ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ